สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ AutoMotion วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Kia ev5 รุ่นที่เปิดตัวพร้อมความล้ำหน้าในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ทำให้รถ SUV ไฟฟ้าคันนี้กลายเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลก รวมถึงในตลาดประเทศไทยด้วยซึ่งแน่นอนว่า Kia ev5 ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น แต่จัดเต็มทั้งดีไซน์สุดล้ำเหมือนต้นแบบ เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง และราคาที่คาดว่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าหลายๆ รุ่นในคลาสเดียวกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Kia ev5 มากับรูปลักษณ์ที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง อี วี เก้า แต่ถูกปรับให้กระทัดรัดขึ้นและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ทรงตั้งที่ดูโมเดิร์นและคมชัด กระจังหน้าถูกแทนที่ด้วย Digital Tiger Face อันเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ Kia ในยุคไฟฟ้าล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์แบบแอโรไดนามิกเสริมภาพลักษณ์แห่งอนาคตให้กับตัวรถได้อย่างลงตัว มิติตัวถังของ อี วี ห้า นั้นจะอยู่ในกลุ่ม SUV ขนาดคอมแพคแต่ภายในกลับให้พื้นที่ใช้งานที่กว้างขวางกว่าที่คิด โดยเฉพาะในรุ่น Long Range ที่ใช้แพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี ทำให้สามารถออกแบบภายในได้อย่างอิสระ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารความประทับใจยังไม่จบเพราะ Kia จัดเต็มด้วยหน้าจอแสดงผลแบบพาโนรามา สาม จอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ห้า นิ้วและอีกหนึ่งจอด้านหน้าคนขับที่ให้ประสบการณ์การขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ การจัดวางคอนโซลเรียบง่ายแต่หรูหราด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะนั่งแบบ Zero Gravity ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รุ่นท็อปยังมีฟีเจอร์เบาะหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อสร้างประสบการณ์การใช้งานเหมือนนั่งในเลานอส่วนตัว อีกทั้งยังมีโหมด Relax Mode ที่ช่วยให้คุณสามารถเอนกายพักผ่อนระหว่างชาร์จไฟได้อย่างมีระดับ ในด้านขุมพลัง Kia ev5 ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นตามระยะทางที่ต้องการ รุ่นมาตรฐานมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ส่วนรุ่น Long Range ที่เป็นไฮไลท์จะใช้แบตเตอรี่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน และยังรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถเติมไฟจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกทำให้มีอัตราเร่งที่ทันใจและตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกจุดเด่นของ อี วี ห้า โดยมาพร้อมเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส หรือ Advanced Driver Assistance System ที่รวมเอาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ รวมถึงฟีเจอร์ Vehicle to Load หรือ วี สอง แอล ที่ให้คุณสามารถใช้ไฟจากรถเพื่อชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้เหมือน Power Bank เคลื่อนที่ขนาดใหญ่ เหมาะมากสำหรับการใช้งานแบบแคมปิ้งหรือในกรณีฉุกเฉิน และสิ่งที่หลายคนรอคอยคือราคาจำหน่ายในไทย แม้ตอนนี้ Kia ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลในจีนและเกาหลีใต้ คาดว่าราคาของ Kia ev5 ในรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท และอาจไต่ขึ้นถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่น Long Range หรือรุ่น จี ที Line ซึ่งหาก Kia Thailand นำเข้ามาประกอบในประเทศ หรือมีสิทธิพิเศษด้านภาษี อี วี ก็มีโอกาสที่ราคาจะน่าสนใจยิ่งกว่านั้น และอาจสร้างแรงกระเพื่อมให้ตลาด อี วี ในไทยร้อนแรงขึ้นอีกขั้นแน่นอน สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่มีดีไซน์ล้ำสมรรถนะดีขับขี่สนุกและมีเทคโนโลยีอัดแน่น Kia ev5 ปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตาม AutoMotion ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยียานยนต์ทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่มีเสียงพากย์หรือสไตล์การเล่าเรื่องแตกต่าง ตลก จริงจัง และอื่นๆ แจ้งได้เลยครับ